กองบัญชาการกองทัพไทย โดยศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เสนอข่าว มาติดตามข่าวจากกองบัญชาการกองทัพไทย โดยศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว จำนวน 12 นาย พร้อมยุทโธปกรณ์ประกอบด้วย รถยนต์บรรทุกขนาดเล็กจำนวน 1 คัน รถยนต์บรรทุกสัมภาระขนาดกลาง 1 คัน รถยนต์บรรทุกสัมภาระเครน 1 คัน รถยนต์บรรทุกสัมภาระขนาดใหญ่ 1 คัน และเรืออลูมิเนียมท้องแบนกู้ภัย พร้อมติดตั้งเครื่องยนต์ขนาด 60 แรงม้า จำนวน 1 ลำ อำนวยความสะดวกให้บริการรับส่งพี่น้องประชาชนในการเดินทางสัญจรเข้าออกในพื้นที่ประสบอุทกภัยจำนวน 9 เที่ยว ประชาชนที่เข้ารับบริการจำนวน 60 คน ณ ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ตำบลม่วงลาด บ้านหนองแค หมู่ที่ 8 ตำบลม่วงลาด อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด ขอขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผมจ่าสิบเอกพัฒนาพงษ์บัวงาม สถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รายงานครับ